วาระค่ะ นี่เลยนะคะ เหรียญหนึ่งบาทวาระ ทั่วไป เหรียญหนึ่งบาทวาระทั่วไปป้านาถรับซื้อในราคาเหรียญละสี่บาทค่ะ เหรียญหนึ่งบาทวาระป้านาถจะแยกให้นะคะ ทั่วไปแบบนี้รับซื้อสี่บาท แต่ถ้าเป็นวาระที่มีราคาใช่ไหมคะ ก็จะเป็นอ่า ดับเบิลยู เอช โอ โปรยข้าว เสด็จนิวัต สามรอบ เหรียญที่พูดนี้ถ้าเป็นเหรียญผ่านใช้จะรับซื้อยี่สิบบาทนะคะ ถ้าเป็นใหม่ใหม่ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้งานเลยก็จะ ได้ราคาอีกราคาหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นเหรียญแบบนี้ปกตินะคะ ทั่วไปแบบนี้เลยทุกวาระนะคะ ก็จะรับไม่เอากาญจนานะคะ จะบอกทุกวาระไม่เอาไม่เอากาญจนานะคะ รับซื้อทุกวาระนะคะ ในราคารวมๆกันนะคะ เหรียญละสี่บาท ไม่เอากาญจนานะคะ กาญจนาไม่รับทุกหน้าเหรียญนะคะหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทก็ไม่รับค่ะ เพราะตอนนี้ยี่สิบบาทกรมเขาก็ปล่อยมาแลกหน้าเหรียญนะคะ กาญจนา ค่ะนะคะ วาระทั่วไปแบบนี้นะคะ รับซื้อสี่บาทจ้ะ